NEVERTEM Channel และนี่คือรายการคิดประกอบการ เรื่องราวชีวิตวิธีคิดคนสร้างธุรกิจ สวัสดีครับ คิดประกอบการในสัปดาห์นี้นะครับ อยากจะพาทุกคนไปศึกษาวิธีคิด เรื่องราวชีวิตของคนที่ก่อสร้างแบรนด์หนึ่งแบรนด์ ที่ผมคิดว่าแบรนด์นี้เป็นมากกว่าแค่แบรนด์รองเท้า แต่แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของความฝันของแรงบันดาลใจของนักกีฬา และเป็นแบรนด์ที่เป็น global brand ที่มีมูลค่าระดับโลก เขาเป็นใคร เขาคิดได้ยังไง เขาสร้างได้อย่างไร วันนี้ไปศึกษาวิธีคิดของผู้ประกอบการที่สร้างแบรนด์ Nike กันครับ ผมเชื่อว่ามีสินค้าหลายสินค้าที่คุณสามารถที่จะขาย products ได้ เชื่อว่ามี service หลายบริการที่คุณก็อาจจะขาย service ได้ แต่ไม่น่าจะมีสักกี่ products หรือว่า service ที่กลายเป็นมากกว่านั้น กลายเป็นแบรนด์ที่คนรัก กลายเป็นแบรนด์ที่มีมูลค่าทางจิตใจ แล้วก็มากกว่านั้นคือมันเป็นแบรนด์ที่มีภาษาที่สื่อสารถึงความเป็นผู้ชนะที่เชื่อมโยงกับความรู้สึกของคนทั้งโลกนะครับ แบรนด์นั้นที่ผมกำลังพูดถึงคือแบรนด์ที่ชื่อว่า Nike นั่นเองนะครับ วันนี้อยากที่จะพาทุกคนไปศึกษาวิธีคิดไปดูประวัติชีวิต แล้วก็วิธีการที่ทำไมแบรนด์รองเท้าเนี่ยซึ่งรองเท้าเนี่ยเรามีทั่วโลกเลยนะครับ รองเท้าเนี่ยอยู่กับเรามาตลอด แต่ว่าถ้าพูดถึงรองเท้าที่กลายมาเป็น global brand และทำให้ทุกคนรักอย่าง Nike มันเกิดขึ้นได้ยังไง มันเกิดขึ้นตอนไหน และผมเชื่อว่าเราจะได้เรียนรู้แล้วก็ได้มีแรงบันดาลใจจากเรื่องราวนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่า founder ของ Nike เนี่ยไม่ได้มีแค่คนเดียวนะครับ มีอยู่ 2 คน แล้วก็เรื่องราวของ 2 คนนี้ซึ่งร่วมกันสร้างแบรนด์รองเท้าที่กลายเป็น global brand ระดับโลกเนี่ยน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวลองไปค่อยๆฟังกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเขาคิดยังไงเขาทำงานกันยังไง จนกระทั่งได้กลายมาเป็น Nike อย่างทุกวันนี้ ย้อนกลับไปในปี 1948 ครับ founder คนแรกของ Nike ชื่อว่าคุณ bill bowerman คุณบิลเนี่ยแกเป็นโค้ชกรีฑาก็คือเป็นกีฬาประเภทลู่วิ่งที่ University of Oregon อยู่ที่เมืองยูจีน ถามว่าแกเป็นโค้ชกีฬาที่เก่งขนาดไหน บอกได้ว่าไม่ใช่เก่งธรรมดานะครับ คือเก่งมากๆ เก่งแบบ excellent คือ NCAA ที่เป็นการแข่ง college หรือว่าเป็นการแข่งในระดับมหาลัยของที่อเมริกาเนี่ย ต้องบอกว่าแกทำให้ทีมนะครับชนะเนี่ยทั้งหมด 4 ครั้ง แล้วก็ประเภทเดี่ยวเนี่ยชนะไปถึง 24 ครั้ง คือรวมกันเนี่ยซัดชนะไปทั้งหมด 28 ครั้ง ก็คือเป็นโค้ชประเภทกีฬาที่เก่งเก่งมากๆนะครับ แต่นอกเหนือจากความเก่งในการที่โค้ชนักกีฬาแล้วเนี่ยคุณ bill bowerman เนี่ยแกมี passion อย่างหนึ่งก็คือแกรู้สึกตอนนั้นว่าอุปกรณ์รองเท้ากีฬามันไม่ตอบโจทย์รองเท้ากีฬาที่จะทำให้นักวิ่งวิ่งตอนนั้นเนี่ยมันมีน้ำหนักเยอะเกินไปแล้วก็มันไม่สามารถที่จะทำให้นักวิ่งเนี่ยสามารถที่จะวิ่งได้เร็วนะครับ คุณ bill bowerman เนี่ยเป็นคนซึ่งเรียกว่า obsess ก็คือใจจดใจจ่อกับเรื่องนี้มากคือแกเนี่ยจริงๆเนี่ยตั้งใจที่จะแก้ปัญหาเรื่องรองเท้าเนี่ยตั้งนานแล้วนะครับแกส่งอีเมลเนี่ยไปหาหลายๆบริษัทบอกว่าผลิตได้ไหมต้องการรองเท้ากีฬาแบบนี้ปรากฏว่าก็ไม่มีใครผลิตให้แกนะครับในระหว่างนั้นแกก็ยังทำงานเป็นโค้ชอยู่แต่ว่าแกก็ยังเก็บ ปมในใจของแกไว้ว่าเอ๊ะจะทำยังไงที่จะทำให้รองเท้านักกีฬาเนี่ยมันสามารถที่จะผลิตได้เร็วกว่านี้คุณ bill bowerman เนี่ย ถึงขนาดที่ว่าในปี 1960 สิ่งที่แกทำนะครับไม่น่าเชื่อเลยในเมื่อไม่มีที่ไหนที่ผลิตรองเท้าให้แกสิ่งที่แกทำนะครับคือแกลองทำรองเท้าด้วยตัวเอง แล้วก็ปรากฏว่าเอาไปให้นักวิ่งวิ่งจริงๆนะครับแล้วก็ปรากฏว่าผลลัพธ์ก็คือว่ารองเท้าซึ่งอาจจะบอกว่าเป็นรองเท้าคู่แรกแต่ยังไม่ได้เป็นแบรนด์ Nike นะครับซึ่งถูกสร้างโดยโค้ชที่ชื่อว่าคุณ bill bowerman เนี่ยเกิดขึ้นในปี 1960 และแกก็เอาไปให้นักกีฬาใส่จริงๆปรากฏว่าก็ชนะซะอย่างนั้นนะครับก็นั่นทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้แหละว่าจริงๆแบรนด์ Nike เนี่ยมันถูกเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่แค่ชื่อ Nike ตั้งแต่แรกมันถูกเริ่มต้นมาจากโค้ชคนหนึ่งซึ่งรู้เรื่องกีฬาเป็นอย่างดีแล้วก็มีความสามารถในการที่จะแก้ปัญหาตั้งแต่วันแรกนะครับจากจุดนั้นครับต้องบอกว่าคุณ bill bowerman เนี่ยแกก็ทำงานของแกไปใช่ไหมฮะแต่ว่าเหมือนกับไทม์ไลน์เป็น episode เลยนะฮะในไทม์ไลน์ที่ไปด้วยกันเนี่ยมี founder อีกหนึ่งคนนะครับคนนี้ชื่อว่าคุณ phil knight นะครับ คุณ phil knight เนี่ยแกก็เป็นนักเรียนของคุณ bill bowerman นี่แหละ คือแกก็เป็นนักกรีฑาซึ่งก็รู้จักกับคุณ bill bowerman อยู่แล้วนะครับก็อยู่ในทีมกรีฑาเนี่ยก็อยู่กันไปนะครับจนกระทั่งว่าก็เรียนจบแล้วแกก็ไปทำงานแกก็ไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับ คุณ bill bowerman เนี่ยเป็นโค้ชที่เก่งในขณะที่คุณ phil knight เนี่ยในทางกลับกันไม่ได้เป็นนักกรีฑาที่อาจจะไม่ได้บอกว่าไม่เก่งแต่ว่าก็เป็นนักกรีฑาซึ่งอยู่ในระดับกลางๆไม่ได้อาจจะโดดเด่นอะไรมากแต่เริ่มจะดูมีความฉายแววในมิติของความเป็นนักธุรกิจมากกว่า นะครับพอแกเริ่มที่จะไปอยู่อีกเมืองหนึ่งที่พอร์ตแลนด์แล้วนะฮะแกก็ รู้สึกว่ามีโจทย์หนึ่งที่แกอยากแก้เหมือนกันซึ่งปรากฏว่าดันเป็นโจทย์ที่เหมือนกันกับคุณ bill bowerman นะครับคือแกรู้สึกว่าทำไม ในตอนนั้นเนี่ย รองเท้าต่างๆเนี่ยถูกนำเข้ามาจากแบรนด์ซึ่งเป็นของเยอรมัน ปรากฏว่ามันไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นด้วยราคาที่แกรู้สึกว่ามันสูงไปนะครับ แล้วแกก็รู้สึกว่าด้วยรูปแบบต่างๆเนี่ยก็ไม่ตอบฟังก์ชันของกรีฑา แกถึงขนาดที่เขียนวิทยานิพนธ์เรื่องนี้ พอแก research เสร็จต่างๆเนี่ย แกก็บอกว่าเฮ้ย อันเนี้ยมันมีโอกาสทางการตลาดอยู่จริงๆ เห็นไหมครับ คนสองคนนะครับเนี่ยมองปัญหาเดียวกัน แต่คนละมุม และแล้วมันก็ถึงวันที่สายน้ำของคนที่เป็น founder 2คนมาบรรจบกันในที่สุด ในปี 1962 ครับ ช่วงนั้น คุณ phil knight เนี่ยบอกว่าเอาจริงแหละ เพราะว่าไอเดียเนี่ยมันเป็นไปได้ แกก็เลย พยายามเขียนอีเมลไปหาทุกบริษัทเลยนะครับ หลายบริษัทที่ญี่ปุ่นเพื่อที่จะขอนำเข้ารองเท้าเข้ามา แกมองแล้วว่าต้นทุนของที่ญี่ปุ่นกับรูปแบบรองเท้าเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ลักษณะของกรีฑาวิ่งที่ต้องการ แล้วรู้ไหมครับว่าแบรนด์แรกที่แกได้มีโอกาสนำเข้าขายที่อเมริกาคือแบรนด์อะไร นั่นคือแบรนด์โอนิซึกะไทเกอร์นั่นเอง แกได้มีโอกาสที่จะเป็นตัวแทนขายแบรนด์โอนิซึกะไทเกอร์นะครับในสหรัฐอเมริกาทั้งหมด และเมื่อแกได้รองเท้ามาในคู่แรก คนแรกที่คุณ phil knight นึกถึงก็จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากโค้ชกรีฑาของแกนั่นเอง คุณ phil knight ครับส่งอีเมลจากพอร์ตแลนด์นะครับข้ามไปที่โอเรกอนเอารองเท้าคู่นี้ให้ทางคุณ bill bowerman ดู บอกว่ารองเท้านี้คือ Import เข้ามา ตอบโจทย์ไหมใช้ได้ไหม สิ่งที่คุณ bill bowerman ตอบกลับ ไม่ใช่แค่บอกว่าตอบโจทย์นะครับ เขาบอกว่าอันนี้ตอบโจทย์ชีวิตเขาเลย แล้วเขาอยากจะเป็นหุ้นด้วย ทั้งสองคนตกลงกันเลยครับว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเรามีvision ตรงกัน คนหนึ่งรู้insight ในเรื่องของกรีฑาคนหนึ่งรู้ในเรื่องของธุรกิจ แต่มีpassion เรื่องของรองเท้าเหมือนกันสองคนตกลงเข้าหุ้นกันที่ 50-50 เลยนะครับ 50-50 ซึ่งลงทุนกันคนละเท่าไหร่รู้ไหมครับ น่าจะไม่เชื่อเลยนะครับ วันนั้นลงทุนกันแค่คนละ 500 ดอลลาร์เท่านั้นเอง บริษัท Nike ที่ทุกวันนี้กลายเป็นบริษัทแสนล้านนะครับ วันนั้นเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ คิดประกอบการของคน 2 คนนะครับ เริ่มต้นกันที่เงินลงทุนจดทะเบียน 1,000 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ มีรายละเอียดตรงนี้เล็กน้อยนะครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยความเป็น sportsmanship หรือว่าความเป็นน้ำใจนักกีฬาของนักธุรกิจของโค้ชคือคุณ bill bowerman เนี่ยหลังจากจดทะเบียนบริษัทไม่นาน คุณ bill bowerman บอกกับคุณ phil knight ว่า 50-50 ไม่ได้ เธอต้อง 51 ฉันขอ 49 ต่างกันแค่เปอร์เซ็นต์เดียว แต่ว่าเขาบอกว่าธุรกิจต้องมีคน lead และต้องมีคนตัดสินใจ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเราอาจจะรู้จักคุณ phil knight มากกว่า เพราะว่าจริง ๆ มีหุ้นมากกว่าแต่แค่ 1%แค่นั้นเอง นั่นคือ 51 กับ 49 นะครับ เรื่องราวจากนั้นนะครับทั้งสองคนจดบริษัทซึ่งวันแรกไม่ได้ชื่อ Nike นะครับบริษัทนี้ชื่อว่าบริษัท Blue Ribbon มีหน้าที่นำเข้าสินค้าเข้ามาขายแล้วก็สินค้านั้นก็คือ Onitsuka Tiger นั่นเอง เมื่อเอาเข้ามาขายนะครับโอ้โหเป็นตามที่คิดเลยนะครับเอาเข้ามาในล็อตแรกขายหมด แล้วก็ขายดีตลอดแต่ทุกธุรกิจครับเมื่อมันดำเนินไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็จะต้องมีเหตุและผลที่ทำให้เกิดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับการเติบโตอยู่เสมอเช่นกันกับบริษัท Blue Ribbon นะครับปรากฏว่าในปี 1970 นะครับในขณะที่ธุรกิจเนี่ยมันก็กำลังที่จะไปได้ด้วยดีแต่แน่นอนครับการทำงานกันระหว่างบริษัทซึ่งเป็น ข้ามชาติก็มีหลายอย่างที่อาจจะเกิดปัญหาที่มีความ ไม่ได้ลงรอยกัน 100% นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทิศทางการตลาดหรือว่าเรื่องของการที่ว่าต้องส่งของมาแล้วบางทีเนี่ยใช้ระยะเวลานานกว่าที่สินค้าจะได้ซึ่งด้วยเหตุผลต่างๆอะไรก็ตามนะครับทำให้ทั้งคุณบิลแล้วก็คุณฟิลเนี่ยตัดสินใจว่าฉันคงจะต้องทำรองเท้าของฉันเองนะครับและนั่นคือที่มาของจุดกำเนิดแนวความคิดในการที่จะทำรองเท้า Nike นะครับในจุดตรงนี้แหละครับตั้งแต่ปี 1970 ช่วงประมาณสักปี1 70 71 72เนี่ยอันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับที่ บริษัท Blue Ribbon เปลี่ยนจากบริษัทนำเข้ารองเท้าญี่ปุ่นมาขายกลายเป็น global brand ระดับโลกและเป็น Nike ได้ยังไงนะครับขอเล่ารายละเอียดตรงนี้ให้ฟังนะครับเรื่องแรกก่อนเลย สิ่งแรกที่เกิดขึ้นในปี 1970 ก่อนเลยนะครับนั่นคือพอทั้งสองคนบอกว่าตายแล้วฉันต้องทำแบรนด์ของตัวเอง แล้วจะชื่อโลโก้ชื่ออะไรดีเพราะแต่ก่อนเนี่ยรับเข้ามาก็เป็นแบรนด์ชื่อ Onitsuka Tiger แต่ปรากฏว่าต้องทำแบรนด์ของตัวเองปรากฏไม่มีชื่อนะครับเรื่องสนุกสนุกตรงนี้ในวันที่ Nike สร้างชื่อเนี่ยนะครับปรากฏว่าไม่ได้มาจากเจ้าของ2คนด้วยนะไอเดียเนี้ยในชื่อแรกนะครับมาจากพนักงานคนแรกของ Nike นั่นคือคุณ jeff johnson นั่นเองนะครับคุณจอห์นสันเนี่ย พยายามมากในการที่จะต้องหาชื่อเพราะว่า Nike เนี่ยปรากฏว่ากำลังจะต้องขายสินค้าแต่ปรากฏว่ายังไม่มีชื่อนะครับพอยังไม่มีชื่อของตัวเองเนี่ยทุกคนในบริษัทเนี่ยก็ brainstorm กันว่าใช้ชื่ออะไรซึ่งแนวความคิดของชื่อเนี่ยมาจากหลากหลายนะครับตอนนั้นเนี่ยมีคนบอกว่าเฮ้ยพูม่าดังพูม่าก็เป็นแบรนด์อีกสินค้ารองเท้าอีกเจ้าหนึ่งก็ตั้งชื่อกันว่าเบงกอลนะครับเป็นเสือเหมือนกันแต่คนละประเภทนะแถมยังมีชื่ออื่นๆอีกมากมายเลยนะครับมีชื่อหนึ่งซึ่งทางเจ้าของก็คือคุณ phil knight ชอบคือชื่อว่า Dimension 6 บางคนงงว่ามายังไงคือชื่อเนี่ยไปคนละทิศคนละทางเลยนะครับเป็นเสือเป็น Dimension 6 ต่างๆเนี่ยปรากฏว่าวันสุดท้ายที่คิดได้เนี่ยคุณจอห์นสันสว่างโล่คิดได้ขึ้นมานะครับ out of nowhere เลยก็คือมาจากไหนไม่รู้บอกว่าชื่อนี้แหละ นั่นคือชื่อว่า Nike นั่นเอง อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็น founder ก็บอกเฮ้ย Nike อะไรวะ Nike คืออะไรนะเพราะว่ารู้จักแต่เสือรู้จักแต่อะไรใช่ไหมครับ Nike คืออะไร คุณจอห์นสันพูดด้วยความมั่นใจว่า Nike มาจากภาษากรีก แปลว่าเทพีแห่งชัยชนะ ซึ่งเป็นรูปปั้นที่อยู่บนหัวเรือนะครับ แล้วก็มี Wing of Victory ก็คือเป็นปีกกลางเพราะเนี่ยเป็นชื่อที่แสดงถึงความเป็นชัยชนะนะครับ ซึ่งโอ้โห present กะมาเต็มเลยนะฮะกะว่าทั้งบริษัทเนี่ยชอบมาก ปรากฏว่าทั้งบริษัทก็บอกว่ายังไม่ชอบนะครับ ก็ยังเฉยๆ ยังไม่มีโหวตกัน แต่ว่าทั้งบริษัทก็กระตึกกระตักกันไปประมาณสัก2-3วัน บอกว่าไหนๆมันก็ต้องปั๊มขายแล้วนะครับ เอาชื่อนี้ก่อนละกัน โดยที่ทุกคนคงจะไม่รู้นะวันนั้นเลยใช่ไหมครับว่า Nike จะกลายมาเป็นชื่อและกลายมาเป็นแบรนด์มูลค่าระดับโลกขนาดนี้นะครับ ในเวลาเดียวกันตอนนั้นนะครับคุณ phil knight เนี่ยซึ่งเป็น founder เนี่ยก็เป็น assistant professor เป็นอาจารย์อยู่ที่ Portland U นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย เขาก็หาคนออกแบบโลโก้ ปรากฏว่าเขาก็ไปจ้างนักศึกษาออกแบบโลโก้นะครับซึ่งชื่อ Nike เนี่ยนะครับซึ่งวันนี้มีมูลค่าสูงมากเนี่ยณวันนั้นนะครับเอาไปให้คุณแคโรลินซึ่งเป็นนักออกแบบโลโก้ graphic designer แล้วก็จ้างในมูลค่าเท่าไหร่รู้ไหมครับ35 US ดอลลาร์สมมุติว่าถ้าเราคูณนะเงินขนาดนี้สมมุติว่า33 บาทนะครับแสดงว่าวันนั้นจ้างออกแบบโลโก้ที่มูลค่า 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าโอเคถ้าคูณ inflation อะไรต่างๆมาถึงเวลานี้ก็อาจจะเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับนั่นคือที่มาของแบรนด์และ trademark นะครับของ Nike ที่ว่าโอเคมีชื่อแล้ว Nike นะครับแล้วปรากฏว่าก็มีโลโก้แล้วด้วยนะครับเป็น Nike แล้วรองเท้าล่ะ เป็นแบบไหนนะครับในเวลาเดียวกันเลย ตอนที่ Nike กำลังโหเข้มข้นในการที่ต้องทำ Product ของตัวเองนะครับ ไอเดียดีๆเกิดขึ้นนะครับในปี 1971 ณ เวลานั้นเนี่ยคุณ bill bowerman ตื่นมาเช้าวันหนึ่งนะครับเห็นภรรยา กำลังทำวัฟเฟิลอยู่ มีเครื่องทำวัฟเฟิลนะครับ คุณ bill bowerman เนี่ยตอนนั้นกำลังขบคิดว่าจะแก้ปัญหาทำยังไงที่พื้นรองเท้าของรองเท้าเนี่ยจะทำยังไงให้มันมีความยืดหยุ่นดีที่สุดและสามารถที่จะ sprint ตัวได้ดีที่สุดณวันนั้นนะครับคุณ bill bowerman เห็นภรรยากำลังทำวัฟเฟิลอยู่ได้ไอเดียขึ้นมาแวบนั้นเลยนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราทำพื้นรองเท้าให้มันเหมือนกับวัฟเฟิลจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่คุณ bill bowerman ทำนะครับไม่น่าเชื่อเลยนั่นก็คือเอาเตาวัฟเฟิลภรรยามานะครับแล้วก็เทยางลงไป <laughs> แล้วก็อบเสร็จปุ๊บก็ได้พื้นรองเท้ามาตัดเสร็จปุ๊บก็เอาไปเย็บเข้ามาจนกระทั่งนั่นคือรองเท้า Nike ซึ่งแนวความคิดของการเอาวัฟเฟิลนะครับเอามาตัดทำเป็นพื้นรองเท้าเนี่ยได้กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์พระเอกตัวแรกของ Nike เลย ซึ่งพระเอกตัวแรกของ Nike นั้นมีชื่อว่า Moon Shoe นะครับและเป็นรองเท้าวิ่งซึ่ง เอาไปใช้ในการแข่งในโอลิมปิกในปี 1972 นะครับ แล้วก็นั่นแหละทำให้แบรนด์ Nike เป็นแบรนด์รองเท้าวิ่งที่มีความเป็นนวัตกรรมนะครับ มีความแตกต่าง จากจุดนั้นนะครับ ตั้งแต่ปี 1972 เนี่ย ปรากฏว่าแบรนด์ Nike เนี่ยก็กลายเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งเลยนะครับของอเมริกาเนี่ยตั้งแต่เปิดตัวเลย เพราะว่าพอชนะโอลิมปิก แล้วพอเข้ามาเนี่ยในตลาดเนี่ยก็กลายเป็นว่าแบรนด์ Nike เนี่ยจุดติดเลยตั้งแต่วันแรกนะครับ แล้วก็ทำให้แบรนด์ Nike กลายเป็นแบรนด์รองเท้าวิ่งอันดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งครองตลาดที่อเมริกาเนี่ยมาอย่างยาวนานเลย หลังจากปี 1972 ที่ Nike กลายเป็นแบรนด์รองเท้าอันดับหนึ่งในใจของคนอเมริกาแล้วนะครับ แต่ว่า แนวความคิดของคนซึ่งจะขยายธุรกิจและกลายเป็น global brand ได้เนี่ยมันมีมากกว่านั้นนะครับ สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่ทำให้ Nike โด่งดังมากๆ แล้วก็เติบโตนั่นก็คือการเข้าสู่วงการบาสเกตบอลนั่นเอง ซึ่ง Nike เข้าสู่วงการบาสเกตบอลได้เนี่ยคือในปี 1984 นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นการมาของไมเคิลจอร์แดน ไมเคิลจอร์แดนเนี่ยเป็นนักบาสเกตบอลหน้าใหม่ที่เก่งมากๆนะครับ แล้วก็ณตอนนั้นเนี่ยทุกคนซึ่ง เป็นนักบาสเนี่ยจะมีรองเท้านะครับเป็นรองเท้าทีมของตัวเอง แล้วก็ณตอนนั้นเนี่ย Converse เนี่ยเป็นแบรนด์ซึ่ง Magic Johnson เนี่ยใช้อยู่นะครับ แล้วก็ Magic Johnson คือดังมากๆแล้วตอนนั้น เมื่อจอแดนเข้ามาเนี่ยแล้วเก่งมากๆเนี่ยหลายแบรนด์เนี่ยโอ้โหจ้องที่จะตะครุบเพื่อที่จะสร้างรองเท้าของจอแดนกันตาเป็นมันนะครับ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวอาจจะต้องมีปลีกย่อยนะครับ แต่ว่าในส่วนสำคัญก็คือว่า Nike เนี่ยทำสำเร็จในการที่โน้มน้าวจอแดนให้กลายมาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็แบรนด์ Air Jordan นะครับซึ่ง เป็นแบรนด์ที่แข็งแรงมาก ๆ อีกแบรนด์หนึ่งเนี่ยทำให้ Nike เนี่ยสามารถที่จะขยายจากรองเท้าวิ่งเนี่ยขยายเข้าสู่อุตสาหกรรมบาสเกตบอลได้นะครับ นั่นยังไม่รวมถึงการที่ Nike เข้าสู่อุตสาหกรรมอื่น ๆ นะครับ ในที่ทุกคนจำได้เลยก็คงจะเป็นเรื่องของการเข้าสู่อุตสาหกรรมที่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้ นั่นคืออุตสาหกรรมกอล์ฟนั่นเอง ผ่านการที่ร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็ได้ Tiger Woods ซึ่งสมัยนั้นโอ้โหฮอตมากใช่ไหมครับ เข้ามาพรีเซนเตอร์นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในปี 1996 เราเรียนรู้อะไรจากเรื่องราวของ Nike และแบรนด์ระดับโลกอันนี้บ้าง ผมว่าในเรื่องราวของ Nike มีเรื่องราวของการคิดประกอบการที่เราศึกษาได้เยอะไปหมดเลย เรื่องแรกที่ผมคิดว่าผมได้เรียนรู้จาก Nike นะครับ นั่นคือเรื่องของการมีหุ้นส่วน ของ partner ที่เหมาะสมนะครับ คือหลายธุรกิจเนี่ยเวลาทำธุรกิจบางคนเนี่ยเอ๊ะโฟกัสเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์มากไป ก็มัวแต่อยู่ในห้องแลบมัวแต่คิดเรื่องนี้ไปใช่ไหมครับ จนลืมเรื่องของ Marketing แต่ว่า Nike มีส่วนผสมที่ลงตัวของทั้งคุณบิลแล้วก็คุณฟิลในการที่จะสร้างธุรกิจ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีหุ้นส่วนที่ดีทั้งการพัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วก็มีทั้งหุ้นส่วนที่เก่งทางด้านของธุรกิจ อันนี้ถือเป็น perfect combination เลยนะครับ เรื่องที่ 2 ที่ผมคิดว่าเราได้เรียนรู้แล้วก็สำคัญมาก ๆ เลยนั่นคือการใส่ใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ แบรนด์อะไรก็ตาม ที่ มีความลึกนะครับในรายละเอียดเนี่ยถ้าเราไปศึกษาทั้งหมด เราจะเห็นว่ามันมีจุดเริ่มต้นจากการที่เจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาใส่ใจจริงๆ ในการที่จะแก้ปัญหาบางอย่าง ซึ่งเป็นปัญหาที่คนนอกเนี่ยไม่รู้หรอก ต้องเป็นคนที่มือเปื้อนใช่ไหมครับต้องเป็นคนที่อยู่กับงาน ต้องเป็นคนที่เอาใจใส่ละเอียด เขาถึงอยากที่จะแก้ปัญหาบางอย่าง สิ่งที่คุณ phil knight ต้องการมาตลอดเลยเนี่ยก็คือรองเท้าที่เบา เขาถึงขนาดบอกว่าถ้าสามารถลด weight ลงไปได้เพียงแค่ประมาณสัก 1 กรัมเนี่ยถ้าคูณด้วยระยะทางเนี่ยหมายความว่าเขาสามารถลด load ให้นักวิ่งได้เป็นหลายโลนะครับนี่คือแนวความคิดที่ว่าเขาทำไมถึง obsess หรือว่าคลั่งไคล้หลงไหลกับการที่ทำยังไงก็ได้ ที่จะให้รองเท้าเบา และทำยังไงก็ได้ให้การสปริงตัวของรองเท้าเนี่ยมันเป็นไปได้ด้วยความรวดเร็ว เพื่อให้สามารถที่จะ sprint ได้แบบนั่นคือที่มาของการพัฒนาผลิตภัณฑ์รุ่นแล้วรุ่นเล่าของ Nike เรื่องที่ 3 ที่เราได้เรียนรู้จาก Nike นะครับนั่นก็คือเรื่องของ branding จริงๆ แล้วเนี่ยแบรนด์อย่างที่เรารู้กันว่ามันเป็นมากกว่าโลโก้นะครับมันเป็นเรื่องของการสื่อสาร มันเป็นเรื่องของความเชื่อ และนี่คือสิ่งที่ Nike ทำได้ดีมาตลอดนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยตอนที่ Steve Jobs เนี่ยกลับมาที่ Apple ในครั้งแรกเลยหลังจากที่เขาไม่ได้กลับมานานนะครับเขาถึงขนาดที่ยกตัวอย่าง Nike เนี่ยในการที่จะ rebrand Apple นะครับเขาบอกพนักงานเฉยๆเลยว่าแบรนด์ระดับโลกที่ทำได้ดีที่สุดแบรนด์หนึ่งของโลกคือ Nike นะครับใน Steve Jobs บอกว่าอย่าลืมว่า จริงๆ แล้ว Nike ขาย commodity product ก็คือสินค้าอุปโภคบริโภคขายแค่รองเท้า แต่ว่าคนที่ใส่ Nike ไม่ได้รู้สึกว่าฉันใส่แค่รองเท้าอุปโภคบริโภค รู้สึกว่าฉันเป็นนักกีฬา รู้สึกว่าฉันมีความเชื่อมโยงกับนักกีฬาที่ยิ่งใหญ่ก่อนหน้าฉันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ Nike ทำและทำมาตลอดคือการเชิดชูนักกีฬา แล้วก็ให้ honor ว่าใครที่เป็นนักกีฬาไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นนักกีฬา professional นะครับ คนทั่วไปคุณก็สามารถที่จะเป็นนักกีฬาได้ ถ้าคุณมี mindset นั้น ถ้าเราย้อนไปดู advertising ในการสื่อสารที่ทำให้ Nike มี core brand ที่แข็งแรงขนาดนี้ ย้อนกลับไปปี 1981 นะครับ ไปดูด้วยกัน advertising ที่ทำให้ Nike โด่งดังคือสโลแกนที่เรียกว่า just do it นะครับ ทำมันเลย ซึ่งในสโลแกนนี้ในภาพนั้นเป็นคุณลุงอายุ 80 นะครับ ค่อยๆวิ่ง แล้วเขาก็ไม่ได้แข่งกับใคร เขาวิ่ง ของเขาไปคนเดียวบนสะพานที่ซานฟรานซิสโก แล้วก็วิ่งไปด้วยความสบายใจเหมือนแข่งกับตัวเอง แล้วก็ยิ้มแย้มนะครับ แล้วก็พูดไปเรื่อยๆ กับตัวเอง จนกระทั่งตอนจบก็มีโลโก้ขึ้นมา แล้วบอกว่า Nike คือ just do it ความหมายคือคุณถ้าจะทำมันคุณทำมันเลย เพราะเราทุกคนล้วนแข่งกับตัวเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่โดนใจนักกีฬาใช่ไหมครับ ทุกคนเรารู้สึกว่าเราต้องการการแข่งขัน และการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการแข่งขันกับตัวเองนั่นเอง สุดท้ายสุดนะครับที่ผมคิดว่าทำให้ Nike เป็นแบรนด์ระดับโลกได้ นั่นก็คือความเป็น sportsmanship ของทั้ง co-founders แล้วก็แบรนด์ของตัวเองนั่นเอง ถ้าเป็นนักกีฬานะครับเหมือนกับธุรกิจเลย ถ้าเราหยุดวันนี้นะครับแสดงว่าเราพอใจแล้ว เราไม่มีเกมให้แข่งขันแล้วนะครับ แต่ Nike เนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักกีฬาของธุรกิจตัวจริงนะครับเพราะว่าเมื่อเราเป็นที่หนึ่งในสนามหนึ่งแล้ว อย่างเช่น Nike ที่เป็นที่หนึ่งในสนามการแข่งขันวิ่งแล้วไม่เคยพอใจนะครับต้องเป็นที่หนึ่งไปแข่งอยู่ในสนามอื่นอีกนั่นก็คือสนามบาสเกตบอล และเมื่อตัวเองไปชนะในสนามบาสเกตบอลแล้วก็ยังอยากจะแข่งขันต่อมี passion มีความหิวกระหายใช่ไหมครับในการที่จะเข้าไปในสนามกอล์ฟอีก และก็เชื่อว่า ด้วยความที่มี passion ของแบรนด์ที่แรงว่าไม่ว่าอะไรก็ตามการแข่งขันต้องดำเนินไปเรื่อยๆนั่นคือการทำให้ธุรกิจสามารถที่จะขยายไปเรื่อยๆได้อย่างไม่หยุดยั้งเช่นกันซึ่งถ้าเทียบกับแบรนด์บางแบรนด์ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับที่อาจจะมีความพอใจอาจจะรู้สึกหยุดนิ่งอาจรู้สึกเหนื่อยแล้วเนี่ยอันนี้เราจะเทียบไม่ได้เลยกับแบรนด์อย่าง Nike ที่ทุกวันผมรู้สึกได้ว่าเรายังสัมผัสได้ว่า Nike ยังมีไฟแล้วก็ Nike ยังอยากที่จะเอาชนะในทุกวันของการแข่งขันอยู่เสมอเอาล่ะครับคิดประกอบการในเทปนี้หวังว่าทุกคนจะได้บทเรียนชีวิตและก็แนวคิดของการเป็นนักกีฬาในธุรกิจ เหมือนกันกับที่ Nike เอาชนะในวงการกีฬาและเอาชนะในวงการธุรกิจได้ถ้าตอนนี้คุณยังลังเลจะทำหรือไม่ทำลองบอกกับตัวเองดูนะครับว่า just do it ครับ สำหรับใครที่อยากจะติดตามคลิปดีๆเรื่องราวดีๆของเรื่องราวชีวิตวิธีคิดคนทำธุรกิจนะครับอย่าลืมกด subscribe นั่นคือติดตามแต่ต้องกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะแจ้งเตือนเวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆทุกอาทิตย์ครับผม